ตายแล้ว
อ่าวันนี้เดินทางไปอบรมที่กรุงเทพครับ
ครับผม
คนขับรถที่หล่อที่สุดในอำเภอบ้านม่วงครับ
ครับ ครับผม
พี่ชายผมเอง
ครับโอ้ย
คุณมานพ
ครับ
เมื่อก่อนก็เป็นลูกบ้านผมเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่
ครับ
แต่ไปอยู่ดงมะไฟแล้วครับ
ครับผม
ด้วยภาระหน้าที่อะไรหลายๆอย่าง
ยังไม่ย้าย ยังไม่ย้ายออกนะครับ
ครับตอนนี้กำลังเดินทางครับ ไปกำลังเดินทางไปรับผู้ใหญ่อีกคนบ้านไทยเสรี โซเฟอร์คาซิ่งครับ
ขาเลาะขาเลาะ
ที่สุดแล้วที่สุดแล้วครับคนนี้ที่สุดแล้ว อ่ามาถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านไทยเสรีแล้วครับ
อืม
รอท่านอาบน้ำอยู่ตอนนี้ รถตู้ก็จอดรออยู่ครับ
ยังจะขั้นบัดนี้
เหลืออีกหนึ่งท่านครับบ้าน
ว่า
เราปักไซครับ
เราพักใส่
มาเจอผู้ช่วยบ้านว่านพอดีครับ
ออกไปครับพูดบัดนี้ <laughs>
พระเจ้าท่านไปด้วย
มันมีส่วนมันมีส่วนไปโคตร
ไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหม จะไปด้วยกันไหม
โชคดีโชคดี
โอเคครับอ่าหลังจากรับท่านผู้ใหญ่ ทั้งสองท่านขึ้นรถแล้วครับ ตอนนี้โซเฟอร์ผม ขาซิ่งจริงๆครับ ถึงบ้านดุงนะครับ สุดยอดครับโซเฟอร์ผมคนนี้แหละครับ ไปได้ทุกที่ครับทั่วประเทศไทย
ไปทุกที่ที่มีคุณ
ตอน นี้เราเดินทางถึงหนองเม็กแล้วนะครับ เพิ่งได้ หนึ่งในสิบ ของระยะทาง ยังอีกยาวไกลครับ ฟ้าเป็นครึ้มๆครับ ถึงสี่แยกหนองเม็กนะครับ มุ่งสู่อุดรครับ ขณะนี้เวลา กี่โมงแล้วครับโชเฟอร์
ตัวนี้นะครับ ตอนนี้สี่สิบสี่ตองสี่ครับตอนนี้ตอนนี้ตองสี่ครับ
ใบหวยหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ไปหวยครับ
อ่า
ซื้อเลยครับ ไม่อยากทุกข์
อ่ามุ่งหน้าสู่หนองหานครับ โชเฟอร์ครับเราถึงไหนกันแล้วครับตอนนี้
อ๋อตอนนี้ถึงใกล้ใกล้จะถึงกุมภาวาปีแล้วครับ
ใกล้แล้วเนาะ
เขตอุดรธานีครับ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับถึงที่หมายเรา
อ๋อก็ค่อนแจ้งครับ
ค่อนแจ้งเลยใช่ไหม อ่ะช่วงนี้ครับไปเรื่อยๆครับการเดินทาง ของ
จะเอาตีสองไหมครับ
ผู้ใหญ่ ทั้งสามท่านครับ ผู้ใหญ่ธวัชชัยรูปงามครับ
ครับ
ผู้ใหญ่อภิสิทธิ์ผาผ่องครับ ผู้โชคดี ผู้โชคดีทั้งสามท่าน เดินทางไปอบรมครับที่กรุงเทพมหานคร ครับ
ขอให้โดนรางวัลที่หนึ่งด้วย ได้ไปครั้งนี้นะครับ
สาธุท่านสาธุ
เพราะว่าสามเอ่อหนึ่ง ติด ติดตามท่านนี่ถือว่าสุดยอดมาก
ครับ
ในการเดินทางนะครับ ยอดจริง
ผมก็เป็นหนึ่งในสามในนั้นครับ
หนึ่งในสามเนี่ยโอ้โห
สุดยอดเลยนะท่านเนาะ
สุดยอดมากว่าเขา
อำเภอบ้านม่วงมีเก้าสิบแปดหมู่บ้าน
ครับ
เราเป็นหนึ่งในสามท่านที่โชคดีที่สุด
ครับผม
ได้ไปอบรม
ว่าเรา ถือว่าเราเด่นสุด
ครับ
เขาถึงส่งเราไป <laughs> หรือว่าเราด้อยสุดที่
ที่โรงแรมสยามวิลล่าสวีทสุวรรณภูมิ พรุ่งนี้เช้าน่าจะถึงใช่ไหมโซเฟอร์
เอาตีสองไหมครับ
โอ้โห เอา
โอ
อ้ย่าเอาขนาดนั้นนะท่าน เช็คอิน
แล้วจะให้ผมไปอยู่ไหนครับ
เช็คอินโรงแรมบ่ายโมงนะท่าน
ผม
จะให้ผมไปอยู่ไหน
ผมไม่รู้ครับท่านครับ
สนามบินสุวรรณภูมิมันอยู่รัง
อย่าไปปล่อยไว้ตัว
เออ
มันอยู่ตรงไหนครับเนี่ยสมุทรปราการหรือว่าไหน
ที่พเรียนนะท่านนะ อ่า ครับน่าจะสูตรประกันครับ เราเดินทางเรื่อยๆครับตอนนี้ใกล้จะถึงกุมภาวาปีแล้ว การเดินทาง
แถวแถวรังสิตบ่ ถึงรังสิตไหม
โชเฟอร์ว่าไง
อ๋อสมุทรปราการครับกมแปดครับ
เลยรังสิตเข้าไปไหม
โอ้ยคนมันคนมันคนละคนละฝั่งเลยครับ
คนละฝั่งเหรอนี่มันเข้าไปทางรังสิต
โชเฟอร์ไม่มีแฟนนะครับ ใครสนใจติดต่อผู้ใหญ่ได้เดี๋ยวผู้ใหญ่ติดต่อให้ครับ
อุ้ย
เป็นญาติผู้ใหญ่ครับโชเฟอร์หน้าตาดีที่สุดในอำเภอบ้านม่วง
อุ้ย อย่าเลยครับตอนนี้ผมยังเอาตัวไม่รอดครับ
ที่ว่าไม่มีเมียคือไม่มีคนเดียวนะครับ
อุ้ย แรงไป
อย่าอย่าว่าแต่อย่าว่าแต่โชเฟอร์เลยครับผู้ใหญ่ก็โสดครับตรงนี้
อ่าผู้ใหญ่ธวัชชัยก็ยังโสดนะครับ
โสดครับโสดโสด
ท่านใดสนใจติดต่อผู้ใหญ่ได้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านไทยเสรีหมู่ที่แปดตำบลโนนสะอาดครับท่าน
ว่างครับช่วงนี้
ครับ
พร้อมเปย์ครับพร้อมเปย์
ปอมเปรด้วยครับ
มีวัวอยู่สองตัวครับพร้อมที่จะเป็นค่าดอง
การเดินทางก็เรื่อยๆครับ โชคดีมีโชเฟอร์มีประสบการณ์ ขับรถมานานเท่าไหร่นะท่าน
ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบกว่าปี ตอนนี้
ครับ
ครับ
ไว้วางใจนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปไกลที่สุดถึงไหนครับไปไกลที่สุด
ก็ นัก สมัยโกลกครับ
โอ้โห สุดยอดเลยท่านสุดยอดเลย ไม่ได้ไปกรุงเทพมาก็หลายปีแล้วครับ หลังจาก กลับมาอยู่บ้าน ตั้งแต่ปีห้าสอง ได้ไปวันครั้งหนึ่ง ไปรับปริญญา น้องชายครับ และนี่เป็นครั้งที่สอง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ จะหกโมงแล้วมั้งครับตอนนี้ จะถึงกุมภาวาปีแล้วครับ เดินทางเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักจอดใช่ไหมโชเฟอร์
เดี๋ยวจอดพักเบรกกินข้าวก่อนนะครับโชเฟอร์ก็หิวข้าวเหมือนกันนะครับ
มีข่าวดีครับโชเฟอร์จะเลี้ยงข้าวผู้โดยสารวันนี้
ครับผมจะเลี้ยงครับแต่ตังค์เป็นคนจ่ายนะครับ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสั่งให้เด็ แต่ท่านจ่ายเองเหรอ
รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เราก็ไปเรื่อยๆ อันที่จริงอำเภอบ้านม่วงมีเก้าสิบแปดหมู่บ้านนะ ผมก็เป็นหนึ่งในสาม บ้านสรศรีหมู่ที่แปดเป็นหนึ่งในสาม ที่จะไปฝึกอบรม
ผู้ใหญ่บ้าน สรศรีผู้ใหญ่บ้านหนุ่มรูปหล่อครับ หล่อสุดในทีม
<laughs> โอ้สาธุสาธุ
อันนี้จะเป็นเจ้ามือนะครับ
ใช่โอ้ผมพูดถูกครับ
ครับ
ห้ามหลบห้ามหลบ
เจ้าเจ้ามือไปถึงอะไรครับเจ้ามือเล่นไพ่ใช่ไหม ผู้ใหญ่บ้านนำทีมเลยใช่ไหม
ผู้ใหญ่บ้าน นี่ผู้ใหญ่บ้านสรศรีจะเป็นเจ้ามือครับ
ตะวันใกล้จะรับฟ้าแล้วครับใกล้จะรับขอบฟ้าแล้วไปเรื่อยๆการเดินทางพรุ่งนี้เช้าน่าจะถึงครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ